สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับบรรยากาศวันนี้มันค่อนข้างจะอึมครึมนิดหนึ่งนะครับ เพราะสิ่งที่ผมมารีวิวในวันนี้คือ เกมจับผี อะไรเนี่ย 555INFINity มันเป็นเกมเป็นของเล่นสนุกนะครับ เราไม่ต้องทำบรรยากาศให้มันน่ากลัวแบบนี้ก็ได้เนาะ ให้มันได้อย่างนี้สิค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> ช่วงนี้ผมชอบมากเลยนะครับแบบของเล่นพวกเกมกระดานเกมแข่งขันเกมแบบฝึกสมองอะไรพวกเนี้ยแล้ววันนี้ครับผมไปเจอเกมใหม่ล่าสุดมาครับ เป็นเกมจับผีครับเอ้ยแค่ชื่อก็ดูน่ากลัวแล้วเว้ยเราต้องออกไปแบบในบ้านผีสิงอะไรอย่างนี้แล้วไม่ใช่ครับ มันคือเกมกระดานเกมหนึ่งครับนี่ครับ ชื่อของมันครับคือ geistes Blitz ครับอ๋อ โชว์สำเนียงภาษาเยอรมันเลย ไม่อยากจะคุยนะครับว่าแท้จริงแล้วอ่ะพ่อผมอ่ะไปเยอรมันบ่อยๆ ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า เจ้าตัวนี้นะครับ Geistes เป็นภาษาเยอรมันครับแปลว่าแบบวิญญาณหรือผีอะไรพูดง่ายๆนะ คือพอดีคนมันมีทักษะทางด้านภาษาเยอรมันอยู่นิดหน่อยนะ ก็เลยพอรู้นะครับเดี๋ยวหยอกพิมพ์คำนี้เข้าไปใน Google ขึ้นเลยครับเขาหาอัตโนมัติเลยว่านี่คือภาษาเยอรมันครับแปลว่าเหมือนจิตใจเหมือนวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายามออกเสียงตามเขานะครับออกถูกออกผิดไม่รู้นะครับ Geistes Geistes Blitz ประมาณนั้นครับ คือเจ้าคำว่า Blitz เนี่ยประมาณว่าแบบรวดเร็วรุนแรงแบบปานสายฟ้าแลบอะไรประมาณนี้นะครับ geistes Blitz ก็คือแบบเกมจับผีแบบด้วยความรวดเร็วรุนแรง นั่นแปลว่าการที่จะเอาชนะกันต้องใช้ความเร็วครับเกมนี้ คือผมดูวิธีการเล่นดูกติกาแล้วน่าสนใจมากๆครับ แต่ยังไม่ได้แกะกล่องเลย เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องดูพร้อมกับเพื่อนๆนี่แหละครับ ตัวนี้นะข้างกล่องเขามีแนะนำอยู่นะครับว่าอายุที่เล่นต้อง8ขวบ8ขวบเลยเหรอ8ขวบขึ้นไปเลยนะที่มันต้อง8ขวบขนาดนั้นเลยนะครับ และได้ตั้งแต่2ถึง8คนครับ1เกมใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีครับ น่าสนใจครับ เป็นอีกหนึ่งเกมกระดานเกมแบบเล่นกันในครอบครัวได้น่าสนใจมากนะ ตัวนี้ครับก็เหมือนเดิมครับ สั่งซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งชื่อดังในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับ ถ้าเกิดดูผมจบแล้วแบบเฮ้ยอยากเล่นบ้างก็ไปสั่งซื้อมาได้นะครับอ่ะมาเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับ เกมจับผี geistes Blitz อ่ะมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับเป็นคู่มืออันนี้คู่มือ ก็เป็นคู่มือที่จะบอกวิธีการเล่นครับซึ่งเนี่ยผมศึกษามาแล้วทั้งแอปช้อปปิ้งและแบบตามคลิป YouTube ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ครับศึกษามาจนเล่นเป็นแล้วนะครับโอเคมาตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเข้าใจลึกซึ้งก็อ่านคู่มือนี้ให้ละเอียดก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับดูวิดีโอผมจบเล่นเป็นเลยครับไม่ต้องดูคู่มือก็ได้อ๋อ มานี่ครับของของเราครับก็จะมีอันเนี้ยพวกตัวของอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวแกะมาดูก่อน ตามที่ผมดูมานะครับก็จะมีของแล้วก็เป็นสีที่แตกต่างกันนะครับเนี่ยหนูสีเทาผีสีขาวโซฟาสีแดงหนังสือสีน้ำเงินและขวดสีเขียวและก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดครับเป็นการ์ดที่เอาไว้สำหรับเล่นครับผมแกะให้ดูก่อนเป็นการรีวิวที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องผมนะครับเห็นของพร้อมกับเพื่อนๆครับนี่ครับก็จะเป็นการ์ดที่มีรูปต่างๆนานาครับเห็นไหมโซฟานี่โซฟาโซฟามีผีนั่งโซฟามีหนังสืออยู่บนหัวอะไรเงี้ยนี่เห็นไหมขวดแต่ละอย่างมี เต็มไปหมดเลยครับการ์ดพวกนี้เอาไว้ทำอะไรครับมันจะมีโจทย์อยู่ครับพอเราเปิดการ์ดมาเราต้องหยิบให้ถูกต้องนะครับตรงนี้ต้องเล่นให้ดูครับไม่งั้นไม่เข้าใจแน่ตรงนี้เดี๋ยวสับการ์ดก่อนตอนแรกเมื่อกี้มาเหมือนว่ามันเรียงกันมากเกินไปนะครับเดี๋ยวสับสักแป๊บหนึ่งนะครับมาตรงนี้เซตแบบเล่นเลยนะครับจะได้เข้าใจนะครับอันดับแรกครับของทั้ง5ชิ้นเนี่ยเราวางเรียงให้เป็นวงกลมก่อน พอมาเล่นเนี่ย2คนขึ้นไปครับถ้า2คนก็นั่งตรงข้ามกันถ้า3 4 6 7 8ก็ล้อมรอบได้เลยครับแล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับเราสับให้เรียบร้อยแล้ววางไว้ด้านข้างนะ ทีนี้พอการเริ่มเล่นนะครับให้เราเปิดการ์ดมาแล้ววางตรงกลางอย่างนี้ครับ แล้วในการ์ดนี้มันบอกอะไรครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะงงผมเอารูปที่เข้าใจก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจนี่ครับปุ๊บเปิดมาอย่างนี้ในการ์ดเพื่อนๆเห็นอะไรครับเราต้องดูทั้งของและสีนะตรงนี้ครับขวดสีขาวและหนังสือสีน้ำเงินถูกป่ะเราก็ต้องมองรอบๆครับว่าของที่เรามีเนี่ยอะไรมันตรงกับในรูปเป๊ะนะครับเหมือนอย่างอันเนี้ยขวดสีขาวใช่ไหมครับแต่ขวดที่เรามีเป็นสีเขียวไม่ถูกครับหนังสือสีน้ำเงินปิ๊งปองถูกครับเมื่อเราเปิดการ์ดอันนี้มาปุ๊บคนที่หยิบหนังสือสีน้ำเงินที่ตรงกับรูปนี้ได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะครับอีกรอบนะครับสมมติผมเปิดมาปุ๊บเฮ้ยชุบใครหยิบได้ก่อนอันนี้เป็นผู้ชนะครับ เข้าใจไหมครับการเล่นแบบนี้ครับพอหยิบเสร็จแล้วก็วางครับไม่ต้องออกไปนะครับตัวนี้หยิบวางเสร็จปุ๊บแล้วตัวการ์ดนี้ใครที่เป็นคนหยิบของถูกต้องคนแรกก็ให้เอาการ์ดนี้มาไว้ที่ตัวเราอย่างนี้ไว้กับตัวเราเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งแต้มอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ใบต่อมาครับปุ๊บเฮ้ยโซฟาขาวขวดเขียวนี่ต้องหยิบอันนี้ถึงจะถูก อย่างนี้สมมติฝ่ายตรงข้ามผมหยิบได้ก่อนก็เอาไปวางไว้อันนี้เขาได้หนึ่งแต้มผมได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มอย่างนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆจนหมดกองครับใครได้การ์ดมากกว่าก็ชนะนั่นเองครับแต่อย่างที่บอกครับว่ารูปมันไม่ได้แบบเดียวครับมันจะมีอีกแบบหนึ่งครับคืออย่างนี้ปุ๊บ โซฟาสีเขียวไม่มีหนูสีน้ำเงินไม่มีเอาแล้วครับแล้วอย่างนี้เราต้องหยิบอะไรครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราต้องหยิบทั้งของและสีที่ไม่มีในนี้เลยครับซึ่งอันที่ถูกต้องของการ์ดใบนี้ก็คือนี่ครับตัวผีสีขาวเห็นไหมไม่มีของสิ่งไหนสีขาวและไม่มีผีอยู่ในนี้เราต้องหยิบผีสีขาวนี้จึงจะถูกต้องเป็นผู้ชนะครับเข้าใจไหมมันแบบว่าสับสนเหมือนกันนะต้องใช้เวลาคิดแบบเพียงเสี้ยววินาทีนะครับแค่หยิบผีสีขาวนี้ได้ก่อนปุ๊บก็ได้การ์ดไปอย่างนี้ พอเข้าใจไหมลองดูอีกสักการ์ดหนึ่งครับเผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะ นี่ครับผีสีน้ำเงินและโซฟาสีแดงงั้นก็ต้องเอาผีไม่ใช่โซฟาหนูเขียวเขียวขวดเขียว นี่ครับต้องเป็นขวดสีเขียวถึงจะถูกเข้าใจไหมเราดูจากสีก่อนน้ำเงินกับเทาตัดทิ้งไปโซฟากับผีตัดทิ้งไป เหลือแค่ขวดอันเดียวครับต้องหยิบขวดจึงจะถูกครับถ้าฝ่ายตรงข้ามถูกก็ได้ไปอย่างนี้เข้าใจไหมครับเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเปิดมาปุ๊บอ้าวเฮ้ยขวดขาวหนังสืออ้าวหนูนี่ต้องหยิบอันนี้ อะไรประมาณนี้ครับหยิบเสร็จก็เก็บการ์ดไป แล้วก็จะมีการลงโทษคนที่หยิบผิดด้วยนะครับสมมติเราเปิดมาปุ๊บเฮ้ยหยิบขวดปั๊บอ้าวนี่ไงขวดอยู่ในรูปแต่สีไม่ตรงหยิบได้ยังไงเรียบร้อยครับฝ่ายตรงข้ามเราเขาก็จะมีโอกาสที่จะเลือกหยิบให้ถูกสมมุติว่าเขาดูแล้วปุ๊บนี่หยิบผีเขาหยิบถูกใช่ไหมครับเขาจะได้การ์ดใบนี้ไปพร้อมกับเราที่เราหยิบผิดเนี่ยเสียการ์ดหนึ่งใบให้เขาไปด้วยนะครับนี่เสียไปเลยอย่างนี้ <laughs> แต่ถ้าในกรณีที่หยิบผิดกันทั้งสองคนเลยผมหยิบนี้เขาหยิบอันนี้ผิดทั้งคู่นะครับก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ถือว่าเสมอครับเอาออกไปเอาใหม่เลยครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยยิ่งเล่นหลายคนยิ่งสนุกครับสมมติว่าเล่นแบบ4 5 6 คนนึกออกไหมเปิดมาปุ๊บต้องแย่งกันหยิบแย่งกันหยิบเฮ้ยคนนี้หยิบผิดคนนี้หยิบผิดคนนี้ถูกโอ้คนนี้ถูกจะได้การ์ดของทุกคนไปเลยอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรมันครับบอกเลยยิ่งเล่นหลายคนยิ่งสนุกครับเกมนี้มันเหมือนต้องใช้การตัดสินใจในแบบช่วงเสี้ยววินาทีจริงๆอ่ะแล้วแบบผิดไม่ได้ด้วยถ้าผิดโดนยึดการ์ดอย่างนี้นะครับเอาใหม่นะเปิดต่อไปอีกปุ๊บ นี่ครับผีแดงขวด หนูไม่ใช่นะนี่ต้องหยิบนี่ครับหนังสือน้ำเงินเห็นไหมสีเทาเป็นหนูขวดก็ขวดผีผีและสีแดงสีแดงเห็นไหมครับอันนี้ถูกต้องต้องเป็นหนังสือสีน้ำเงินครับไม่มีในนี้โอ้ยยาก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 ต่อไปนี่อันนี้มีสีที่ถูกต้องครับก็ต้องเป็นหนังสือสีน้ำเงินเหมือนกันเพราะว่าถูกต้องมีสีกับของตรงกับในรูปครับเนี่ยมันจะสับสนตรงนี้แหละครับระหว่างอันที่มีสีและรูปตรงกับในการ์ดกับที่ไม่มีตรงเลยเนี่ยมันจะงงตรงนี้แหละครับ ต้องใช้แบบความไวในความคิดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนเข้าใจมากขึ้นแล้วกันนะครับอย่างนี้ครับ ขวดเขียวโอ้ยงงเนี่ยใช้เวลาคิดค่อนข้างนานนะครับได้ไปปิ้งผมได้หมดแหละตอนนี้ <laughs> ตัวแดง ฮึบได้การ์ดมา ผีขาว ไม่มีทั้งผีและสีขาว โอ้ตาลายตาลายต่อไปกดผีหนู วันนี้ฟึบ ผีขาวเฮ้ยผีโอ้ยผิดนี่ไงเห็นไหมผิดจนได้ครับมีผีอยู่ครับเราหยิบผีไม่ได้ครับยังไงก็ผิดครับคำตอบคือหนังสือน้ำเงินนี่โอเคน่าจะพอเข้าใจแล้วครับนี่แหละครับคือวิธีการเล่นของมันนะครับ นี่นะครับคู่แข่งตลอดกาลของผมครับใครเอ่ย
นักจัน
เมื่อกี้ครับผมใช้เวลาประมาณ3วินาทีในการอธิบายแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่าเด็ก5ขวบอย่างเงี้ยจะเข้าใจการเล่นเกมแบบนี้หรือเปล่านะครับ มาโอเคเดี๋ยวป้าป๋าหยิบนะน้องลองหยิบให้ถูกต้องนะดูว่าถูกเปล่ารู้หรือเปล่ารู้จริงหรือเปล่านะหรือว่าฟุกอ่ะปุ๊บถ้าเป็นรูปนี้
โอเค
อ่ะอย่างนี้ต้องหยิบอะไร
มีขวดมีแดง หนังสือมีต้องหยิบผี
โอ้ถูกต้องใช่ เห็นไหมครับเด็ก5ขวบยังเข้าใจเลยใช่ไหมลองดูอีกรูปเผื่อเมื่อกี้ฟลุกอ่ะถ้าเป็นรูปนี้ต้องหยิบอะไร
ผีสี สีเทา
โอ้ถูกอีกแล้วโอ้โหขอจับมือหน่อยเก่งจัง5ขวบก็เล่นเป็นแล้วเหรอฮึบอ่ะอันนี้ต้องหยิบอะไร
โซฟาแดง
ถูก พอได้ยังพอได้ยังพอได้ยัง
ค่ะ
คิดว่าแบบนี้พอแข่งกับป้าป๋าได้ไหม
ขออีกสักลูก
อีกสักรูปนะอีกสักรูปอ่ะโอเคได้ดูนะครับว่าจะหยิบเป็นอะไร
หนูนั่งหยิบขวด
ฟึบ ถูก ได้นะป้าป๋าว่าน้องน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าแข่งกันสัก10ใบนะลองดูใน10ใบใครได้มากกว่าก็เป็นผู้ชนะไปนะ อ๋อป้าป๋าลืมอธิบายอีกกติกาหนึ่งถ้าเกิดว่าน้องหยิบ อ๋อป้าลืมอธิบายกติกาหนึ่งคนที่หยิบก่อนจะเป็นคนได้การ์ดไปใช่ไหมแต่ถ้าเราหยิบแล้วผิดเราต้องเสียการ์ดที่มีให้อีกคนหนึ่งหนึ่งใบโอเคป่ะ สมมติว่ารูปเนี้ยมันต้องหยิบขวดเขียวใช่ไหมปุ๊บน้องไปหยิบผีอย่างเงี้ยเรียบร้อยน้องต้องเสียการ์ดให้ป้าป๋านะโอเคนะเข้าใจนะ
โอเค
มา เรามาแข่งกัน8 9 10โอเคเราเล่นแค่10ใบนี้พอนะครับ เอาเลยให้น้องจั่วเลย
ป้าป๋านี่
โอเคมา
ป้าเป็นผู้ใหญ่
ใบแรกนะครับเปิดมา โซฟาป้าป๋าป้าป๋าเอ้ยทำไมน้องเร็วจังอ่ะหยิบได้ก่อนน้องได้ไปแล้วครับ1แต้ม นะฟึบ ผีหนู
พี่หนู
ผีโซฟาแดงเอ้ย ผิดหนูสีแดง คำตอบที่ต้องดูคือขวดสีเขียวฮ่า
แสดงว่าป๋าได้
เอาน้องก็เสียให้ป้าป๋าด้วยคนหยิบผิดมาครับ ได้2ครับลำไปแล้วครับลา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 มาต่อ หนูแดง
หนูเขียว
ห
เด็ก
นูโซฟาแดง หยิบดิ น้องไม่หยิบอ่ะน้องทำไมน้องไม่หยิบอ่ะ
ต้องหยิบได้แล้ว
เอาใหม่นะเราต้องเคลียร์กันก่อนคนที่หยิบจับเลยอ่ะจะเป็นคนได้ไปโอเคไหมอันนี้ถือว่าให้น้องไม่เป็นไรอ่ะน้องเพิ่งเริ่มใหม่อ่ะถือว่าให้น้องได้แต้มนี้ไป ต่อไปนะต่อให้น้องจ่อไว้อย่างนี้แต่ว่าไม่ได้จับป้าป๋าจับก่อนป้าป๋าจะได้โอเคไหมคนที่จับของก่อนเลยจะได้นะปึ๊บอ่ะ
ขาวหนังสือ
โซฟา นี่ ผิดโซฟานี่ไงมีโซฟาอยู่เอามาเลยครับ ชนะใสๆตานี้ปึ๊บ ผี
สีเขียวผี
ผี ผีเขียวหนังสือถูกต้อง นะไป
ไม่ต้องให้น้องมาด้วยไหม
ไม่ต้องเพราะป๋าไม่ได้ผิดไงป๋าไม่ได้หยิบถ้าป๋าหยิบผิดอะถึงต้องให้อ่ะ หนูเขียวผีผีหนังสือผีแดงแดงแดง ใครหยิบก่อน
น้อง
น้องหยิบก่อนผิดนี่หนังสืออยู่นี่ อ่ะงั้นถือว่าผิดทั้งคู่อันนี้การนี้ก็ไม่นับละกันโมฆะไป เนี่ยนะต้องเช็คให้ดีนะครับไม่ใช่ว่ามันจะผิดก็ผิดหมดเลยต้องดูให้ดีบางทีบางอันที่ถูกต้องที่มันแบบสีตรงกันอยู่นะ
นี่โซฟา
โซฟา เขียวหนู โอ้ พี่เอ้ยก็มันจะหยิบไปจิ้ว น้องก็จะได้ไป เราต้องเพิ่มความเร็วมากกว่านี้จะได้ชนะอย่างเด็ดขาด หนูเขียว
หนู
ผีไอ้ยาหยิบดูทำไม เอาน้องหยิบไม่ถูกหยิบไม่ถูกอดนะ อย่าพลาดนะ
จมไปกับ
ดูที่หยิบไม่ถูกโดนนะ
มีเขียว แดง ขวดขาว
ไอ้ยา
เอามา
อันนี้ไปแล้วเสีย1แต้มเอาแล้วครับสูสีครับเนี่ยเห็นไหมพอเวลาเรารีบเกินมันก็จะพลาดอย่างนี้ครับแต่ถ้าก็ช้าเกินก็เสร็จอีกโดนเขาแย่งไปอีกใช่ไหม พร้อมไหม1 2 3อึ๊บ
เขียวสีฟ้า พี่
ไอ้ยา
เอา
โซฟาเขียว
มา
ฮ่า น้อง อึ๊บไปท้ายมา1 2 3อึ๊บ หนังสือน้ำเงิน นี่ถ้ามีสีตรงของถนัดครับมา
มา
โอเคเรามานับแต้มกันครับเริ่มจากผมก่อนมาดูนะครับผมมีทั้งหมด1 2 3แต้มครับโอ้โหดู
1 2 3 4 5 6 6 แต้มเย้
น้องอาจารย์ โอ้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 
ลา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 
อ๋อถ้าเต้นนี้มัน น่าเปียจริงๆเลย นี่ก็เพิ่งเป็นเกมแรกที่น้องชนะป้าป๋าเท่านั้นแหละใช่ไหม
ไม่ใช่น้องชนะใหม่หมดทุกเกมแหละ
อย่าพูดดังเดี๋ยวเพื่อนๆรู้หมดว่าป้าป๋าอ่อนแพ้น้องหมดอย่าพูดอย่าพูด
ไอ้นี่มันเสียงห้องเราหมดแล้ว
แพ้เด็ก5 ขวบอายเขาโอเคการเล่นเป็นประมาณนี้นะครับการเล่นเกมนี้เป็นไงชอบไหมสนุกไหม
ชอบค่ะ
นะอันนี้เขาเรียกว่าเกมจับผี ตกใจหมดเลยโอเคขอบคุณมากผู้เข้าแข่งขันครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันข้างนอกนะโอเคพี่สักเลย เอา เด็กนี้นี่ไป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  คือเราเล่นกับเด็กใช่ไหมครับ เราจะมาชนะก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเด็กเขาเสียกำลังใจเขาจะไม่อยากเล่นต่อใช่ไหมครับ ผมก็แกล้งทำเป็นแพ้ไปให้อย่างนั้นนั่นแหละครับ <laughs> แม่ผมอายุ 30 กว่านะครับจะมาแพ้เด็ก 5 ขวบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> เห็นไหมครับว่าสนุกหรรษารื่นเริงบันเทิงใจมากนะครับ อันเมื่อกี้คือเล่นกับน้องจันน้องจันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกติกามากครับ ก็อาจจะมีแบบงงๆแบบไม่เข้าใจนิดหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจกติกากันอย่างถ่องแท้แล้วการเล่นเนี่ยจะยิ่งมันนะครับ ยิ่งแบบแย่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะเพิ่มความเร็วมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ใหม่กันทั้งคู่ทั้งผมและน้องจันใหม่ทั้งคู่เลยก็อาจจะแบบมีงงๆแบบเอ๊ะมันอะไรยังไงอย่างนี้บ้างนะครับ แต่เล่นไปเรื่อยๆรับรองบันเทิงแน่เกมนี้แล้วเพื่อนลองนึกภาพนะครับว่า8 คน 8 คนมานั่งล้อมรอบเราเล่นกันนี่ครับคิดดูดิครับมันจะต้องมีคนที่คิดเร็วแบบพอๆกันเลยแบบสัก3-4 คนใช่ไหมครับแบบยิงแย่งกันแบบโอ้โหจิกมือกันแบบเลือดไหลแน่นอนครับผมว่าเกมเนี้ยบันเทิงจริงๆครับเหมาะมากที่เอาไว้เล่นในงานปาร์ตี้แบบรื่นเริงสังสรรค์อย่างเงี้ยหรือบางทีไปพูลวิลล่าเงี้ยเอาการ์ดนี้ไปเล่นกันอย่างเงี้ยสุดยอดแน่นอนครับอีกหนึ่งของเล่นสุดเฟี้ยวที่ผมค้นพบเจอมาครับคือ geistes Blitz ครับเกมจับผิดผีครับ ถ้าอยากได้ความบันเทิงหรรษาแบบนี้นะครับก็ใต้วิดีโอของผมนะครับนี่ครับเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะนี่ถ้าเกิดของทั้งหมดที่ผมรีวิวแล้วผมมีขายเองป่านนี้ผมรวยตายแล้วเนี่ยอันนี้ไม่แต่แบบชี้ทางให้ดูว่าผมซื้อทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขายเองนี่เสียดายจังเลย แต่ก็ทำไงได้ครับเป็นหน้าที่ของผมนะครับผมมารีวิวมาแนะนำสินค้าให้เพื่อนๆก็ต้องบอกที่ซื้อให้เพื่อนๆไงไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วอยากเล่นจะไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนใช่ไหมล่ะยังไงก็ตามนะครับเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับการรีวิวของเจ๋งๆเฟี้ยวๆของเล่นของใช้หรือแม้แต่ของกินนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับรอดูว่าผมจะเอาความบันเทิงอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับน้องอาจารย์มาแก้มือหน่อยดิฮะเมื่อกี้ป้าป๋าแกล้งแพ้ไม่รู้เหรออะโดอะโดใครจะไปแพ้เด็ก5 ขวบฮะใช่ไหม มาแก้มือมาแก้มือมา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 